ถามว่าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวันเราเนี่ย เราคิดเรื่องข้างนอกกี่เปอร์เซ็นต์ ผมว่า เก้าสิบ ถูกไหม ตื่นขึ้นมาคิดอะไรก่อน ฉันจะทำมันนู่น ฉันจะทำมันนี่ ฉันจะนู่น จะนั่น จะนี่ โอ้ย อ่ะ ผมให้ทุกคนลองดูภาพตั้งแต่ตื่นดูสิ ว่าได้คิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเองบ้าง หมายถึงเรื่องตัวเองในทางธรรมนะ เห็นความเป็นจริงในทางธรรมนะว่าเราเป็นทุกข์ยังไง แก่ยังไง เกิดยังไง ตายยังไง พลัดพรากเป็นยังไง ไม่สมหวังเป็นยังไงเนี่ย เราคิดเรื่องนี้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราเห็นมันกี่เปอร์เซ็นต์ นึกถึงพระได้กี่เปอร์เซ็นต์ นึกถึงศีลได้กี่เปอร์เซ็นต์ ในวันหนึ่งอะ เอาวันหนึ่งก่อน ทวนใจเราอย่างนี้นะ ถูกไหมครับ อันนี้คือยังไม่รวมว่าเราถูกราคะดึงไป เราถูกโทสะดึงไป เราถูกโลภะดึงไปนะ พวกนั้นดึงไปอีก ใช้เวลากับมันไปอีก ถ้ามันดึงเราไปทั้งวันเนี่ย เดินมาตื่นเช้าขึ้นมา โดนคนโทรมาด่าป้าบเป็นไงครับ เกือบทั้งวันละ โทสะดึงไป มันเป็นอย่างนี้เด้ แล้วเราจะมีเวลาไงมานั่งคิดว่า เอ้ย ฉันต้องนั่งทำบุญยังไง รักษาศีลยังไง จะไม่เกิดยังไง มี มันน้อยนะ แต่ตอนนี้อย่างน้อยๆทุกคน พอได้เข้ามาวัดละ ไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาบ้างถูกไหมครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจแล้วว่าเราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นี้ได้มากน้อยแค่ไหนในชีวิตประจำวัน ถ้าใครเพิ่มได้เกินกึ่งหนึ่งก็สบายแล้วชีวิตอะ จริงๆ สบายจริง แล้วใครเพิ่มได้ เจ็ดสิบห้า เปอร์เซ็นต์ นะ บอกเลยสบายละ เหลือยี่สิบห้า รอร่างกายพังไปเลย ถ้าใครเพิ่มร้อย วันนั้นไปเลย ถ้าเป็นฆราวาส จริง มีคนไปแล้ว ไปให้ดูแล้วฆราวาสอะ วันนั้นเลย จบกิจวันนั้นไปวันนั้นเลย จริง ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน แต่บางคนก็ไม่ไปหรอก ห่วงอยู่ อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งคิด เดี๋ยวมันจบกิจก่อน เดี๋ยวฉันจะตายก่อน มีไหม มีคนคิดอย่างนี้ไหม อย่าเพิ่งเดินจิต มันละเอียดเกินไป เดี๋ยวฉันจะต้องตายโหงวันนี้ <laughs> มีไหม มี ไม่กล้า ไม่กล้าคิดหรอกว่าให้มันจบวันนี้หรอก จริงๆ เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าอะไร มันยัง โอ้ย มันยังห่วงอันนั้นอันนี้ยังไม่เสร็จ ลูกฉันก็มี สามีก็มี อะไรเงี้ย บ้านก็ยังไม่เคลียร์เลย มรดกก็ยังไม่แบ่ง เริ่มไปละ เห็นไหม เรื่องมันก็กระจายออกไปอย่างเงี้ย คือคน คนเราคิดไปสละตะแบบนี้มันเยอะ ดังนั้น มันเลยตีกลับเข้ามาหาตัวเองอะน้อย มันน้อย พอมันน้อยปุ๊บ เราจะมีเวลามานั่งสมาธิ สวดมนต์ ทำจิตทำใจเข้าสู่กรรมฐาน แล้วยิ่งมาเรียนรู้เรื่องกายกับจิต ผู้รู้แยกออกจากกัน โอ้โห ผมว่าแบบ คิดอยู่มันจะยังไงเนาะชีวิต มันยากอยู่นะ ยากอยู่เดะ อย่างแบบเวลาที่ใช้กับชีวิตตัวเองเนี่ย มันก็ต้องใช้ให้กับด้านนี้เกินกึ่งหนึ่งอะ อย่างน้อยๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันหนึ่งคุณต้องอยู่ในเส้นทางเส้นนี้ มันถึงทรงอารมณ์ได้ ถามว่าทำไมเราทรงอารมณ์ไม่ได้ เพราะว่าเราใช้เวลากับเรื่องอื่นเยอะ เรื่องอื่นหมายความเรื่องนอกตัวเราหมดเลย เดี๋ยวก็เรื่องคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง สมมติว่ามีสักสิบคนน่ะ หมดละหนึ่งวัน นั่งคิดเรื่องเขาก็หมดละหนึ่งวัน แต่เราไม่ได้มีเรื่องนั้นเรื่องเดียวไงถูกไหมครับ เออ ยังมีเรื่องโลภอยากได้อันนั้นฉันก็ไปอย่างเงี้ย เรื่องหลงก็อ่ะวิ่งไปอย่างเงี้ย เรื่องโกรธคนนั้นก็อ้าวดึงเราไปอีกเงี้ย คือมันเยอะแยะมากมายเลย มันมีแต่ออกไปข้างนอกหมดเลยอ่ะ แล้วท่านบอกว่าให้มาดูกายกับใจ เราเคยกลับมาดูไหมอ่ะ น้อยนะ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่ารู้แต่ทำไม่ได้